สวัสดีค่ะพบกับช่อง CAKEBURY CHANNEL นะคะ ให้เก้ากันสู่ my channel CAKEBURY Channel ตั้งแต่นี้ไลฟ์วอ CAKEBURY Channel วันนี้นะคะน้องเค้กนะคะก็จะมาขายของนะคะ อันนี้คือเป็นหนังสือที่น้องเค้กอายุ 4 ขวบตอนเล็กๆเพิ่งมาประเทศมาเลครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือแบบป๊าป๊าก็ซื้อให้แล้วนะคะ อันนี้คือราคาอยู่ประเทศไทยนะคะ ก็คือ 25,000นะคะ ตอนซื้อมานะคะ แต่ตอนนี้น้องเค้กนะคะก็จะขายในราคา 10,000 บาทนะคะ 10,000 บาทไทยนะคะ ก็แต่ว่านี้คือแบบไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ไม่ได้แบบอ่านอย่างเดียวนะคะ นี่คือแบบอัจฉริยะด้วยนะคะ ก็รอดูกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบออกแนว fun game นะคะ ก็แบบฝึกสมองนะคะ ฝึกสมอง อันนี้คือฝึกสมอง อันนี้นะคะก็คือเรียนรู้นะจ๊ะ โอเคนะคะ แล้วก็จะมารีวิวอันนี้กันเลยนะคะ คือมันใหญ่มากเลยนะคะ คือหนักด้วยนะคะ โอเคน้องเค้กนะคะ ลืมบอกนะคะ ข้างในนี้นะคะมี 20 เล่มนะคะ 20 เล่มนะคะ ก็น้องเค้กนะคะ ก็เพิ่งอ่านไปประมาณ 10 เล่มนะคะ คือแบบมันเยอะด้วยนะคะ ก็คือแบบหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็อ่านหลายวันมากเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ เราก็จะมาเปิดข้างในกันเลยนะคะ โอเคนะคะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเอากล้องลงก่อนนะคะ โอเคนะคะ น้องเค้กก็จะนั่งนะจ๊ะ อันนี้คือกล่องใหญ่มากนะคะ กล่องเขานะคะ กล่องแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กล่องแรกนะคะเขาก็จะแนะนำวิธีการใช้อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ อันนี้เขาก็จะแนะนำบอกพวก grammar นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเล่มนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันมีอันไหนบ้างนะคะ เล่มที่เราให้ดูนะคะ เขาก็จะบอกมานะคะว่าแต่ละเล่มเกี่ยวกับอะไร ประมาณนั้นนะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้โอ้โหหนักมาก อันนี้กี่กิโล อันนี้สามารถแบบ 3-4 กิโลได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ เราก็จะมาเปิดกันเลยนะคะ คือมันใหญ่มาก คือเรามาเปิดตรงนี้ โห คือใหญ่มากเลยนะคะ ก็คือแบบใหญ่มากนะคะ แต่ละเล่มนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเล่มที่1นะคะ จนไปถึงเล่ม 20 เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็แต่ละเล่มนะคะ ก็จะเกี่ยวกับอันนี้คือแต่ละเล่มเราเห็นหน้าปกแล้วก็รู้เลยนะคะ ว่ามันเกี่ยวกับอะไร อย่างนี้นะคะ music นะคะ ก็จะเกี่ยวกับ musical นะคะ แล้วอันนี้นะคะ อยู่ร้านเค้กนะคะ ก็ต้องเกี่ยวกับร้านเบเกอรี่แน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็นี้นะคะ วิธีการแนะนำตัวนะจ๊ะนะจ๊ะ คือแบบแนะนำตัวว่าตัวเองเป็นใครนะคะ ตัวละครนะคะ ก็มีหลายตัวอยู่พอสมควรเลยนะคะ แต่ละเล่มในตัวละครนะคะ ก็น่าจะไม่ซ้ำกันนะคะ ก็แต่ละเล่มคือไม่ซ้ำกันเลยนะคะ คือแบบใหม่หมดเลยนะคะ ก็คือแบบแต่ละเล่มนะคะ ก็จะมีเพลงของเขา มีอะไรต่างๆของเขาคือไม่เหมือนกันเลยนะคะ คือไม่ซ้ำกันเลย คือดีมากนะคะ อันนี้ก็คือแบบ <laughs> อันนี้นะคะก็จะคืออัจฉริยะของเขานะคะ คือเราแบบ เรากดไปที่ไหนนะคะ ก็จะออกเสียงเรากดที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับอันนี้นะคะ เรากดไปแล้วมันไม่มีเสียงนะคะ นี่คือสำหรับอันนี้อย่างเดียวนะคะ อย่างนี้อย่างเดียวนะคะ อันนี้นะคะ วิธีการเปิดนะคะ ก็เปิดข้างหน้านี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นชาร์จแบตของเขานะคะ ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ก็ไม่ต้องชาร์จ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องชาร์จนานขนาดนั้น
Talking English.
ไม่ต้องชาร์จนานอย่างนั้นก็ได้นะคะ อันนี้คือเรามาดูเล่มอันนี้ดีกว่า อันนี้น่าสนใจนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ไหนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือ
Talking English.
Talking English นะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หน้าปกเขา คือมีหลายเล่มมากๆเลยนะคะ เราสามารถ ตามใจเลยนะคะ จะเล่นอันไหนนะคะ อันนี้คือเรากดไปที่ไหนเขาก็จะพูดได้เลยนะคะ
This means they are combinations of letters that make special sounds to help us read.
นี่นะคะก็จะแนะนำ
Remember them to help you read even the longest word in the dictionary.
ต่างๆ ค่ะประมาณนั้นนะคะ หน้าแรกนะคะ เราก็จะมาเปิดนะคะ คือแบบ อันนี้คือเกี่ยวกับ music นะคะ ก็คือแบบ
What instrument do you play, Candy?
เขาบอกว่า what instrument do you play Candy นะคะ ก็อันนี้นะคะ คนนี้นะคะ คนผู้หญิงนี้นะคะ ก็ชื่อ Candy
Piano.
Piano นะคะ
I play the piano.
นี่นะคะ I play the piano นะคะ แต่ละคนนะคะก็จะไม่เหมือนกัน โอ้
What instrument do you play, Danny?
นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ I
I play the violin.
นะคะ violin นะคะ คือเยอะมากเลยนะคะ คือ ว้าว
What instrument do you play, Joe? I play the saxophone.
แซกโซโฟนนะคะ
I like the sound of the violin.
โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะมีเพลงของเขานะคะ ด้านหลังสุดเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ คือแบบเกี่ยวกับประเทศไชน่าญี่ปุ่นนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าแบบ ประมาณนั้นนะคะ คือเลิศมาก อันนี้นะคะ ก็จะเป็น เพลงของเขานะคะ แต่ละเล่มคือมีเพลงของตัวเองนะคะ คือเลิศนะคะ เลิศ
Ha ha this away, ha ha that away, ha ha this away, then oh then. When I was a baby, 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 when I was a baby, wow wow wow. Ha ha this away, ha ha that away, ha ha this away, then oh then. When I was a baby, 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 when I was a baby, wow wow wow. Ha ha this away, ha ha that away, ha ha this away, then oh then.
โอเคนะ คะ
Ha ha this away, then oh then.
โอเคนะคะ หน้าต่อไปนะคะนี้นะคะก็จะแบบเกี่ยวกับเครื่องดนตรีต่างๆนะคะเปียโนนะคะก็แซกโซโฟนนะคะก็เกาะเขาเรียกว่าอะไรมามีกลองเหรอ ตีกลองนะคะ ตีกลองนะคะ อันนี้ก็คืออันนี้นะคะสามารถตัดนะคะ ตัดได้นะคะ เป็นคำคำคำแบบนี้นะคะ ถ้าดีที่สุดนะคะ ก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะก็จะมีคำต่างๆ ให้เรียนเยอะแยะเลยนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ โอเคนะคะ เรามาเล่มต่อไปนะคะ ข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เล่มต่อไปเรามาดูเล่ม อ๋อ อันนี้เกี่ยวกับ one two three อันนี้เกี่ยวกับเลขนะคะ ก็หน้าปกนะคะก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้สำหรับเด็กอายุขวบหนึ่ง
อ๋อ อันนี้นะคะสำหรับเด็กอายุขวบหนึ่งคือเราจะไล่ระดับคือแบบตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยก็คือเล็กเล็กก็เล็กเล็กก็คือแบบอันนี้เลยนะคะเล่มที่หนึ่งนะคะ ก็จะสำหรับแนะนำโตนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แนะนำโตนะคะ
น้ำหนัก
ฮะนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ like เขาก็จะบอก hi hello นะคะ ก็คำแบบ simple กันทั้งนั้นนะคะ simple
Hi.
Hi
Hello.
hello
May I come in?
may I come in
Yes, please come in.
Yes
Please sit down.
please come in please sit down นะคะก็เป็นแบบนี้
Hello, my name is Danny.
เขาแนะนำตัวตัวเองนะคะ
My name is Candy. Hello, Danny. Hi, Candy.
นี่นะคะก็ประมาณนี้ไล่ระดับไปเรื่อยๆนะคะ ความยากนะคะของ grammar นะคะ โอเคเราก็มาดูเล่มต่อไปกันเลย คือเยอะมากเลยนะคะ คือมันแบบหลายหน้า อันนี้คือเกี่ยวกับอะไรเอ่ย อ๋อ คือเกี่ยวกับคอกหมูคอกไก่คอก
อันนี้อายุเยอะขึ้นไปแล้วอายุ
ต่างๆนะคะ อันนี้นะคะก็ประมาณอายุขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณ 10 11 12 นะคะ ประมาณนั้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะก็สามารถ
Talking English. Ready for school?
ready for school เอ้ย ready for school ก็คือแบบready for school <laughs> ก็คือแบบเขาเรียกว่าอย่างว่าภาษาไทยงงไปแหละ เออ ประมาณนะคะ ตัดออกอันนี้ โอเค ได้เลยจ้ะ คือประมาณนี้เลย โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ อู้ นี่นะคะ
What are you doing?
What are you doing?
I am making a list of things I need for school.
นะ คะ
Can I see your list?
Here you are.
นี่นะคะก็แบบอันนี้เขาก็จะพูดว่าเกี่ยวกับแบบ list กับ school นะคะว่าแบบไปโรงเรียนก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะอันนี้นะคะก็จะเตรียม eraser นะคะยางลบ pencil glue something นะคะก็ shoes นะคะรองเท้านะจ๊ะคือแบบ
Am I ready for primary school if I have everything on the list?
นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะ Let's โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเล่มนี้นะคะ Ready for School นะคะ ก็
There is no MP3 file.
นี่นะคะ เล่มที่ 5 ก็ได้นะจ๊ะ เล่มที่ 5 นะคะ แต่ละเล่มนะจ๊ะเขาจะเกี่ยวกับอะไร
เด็กอายุขวบ 1 ถึง
There is no MP3 file.
12 ขวบ
อันนี้นะคะสำหรับเด็กอัน1ถึง12 ขวบเลยนะคะคือรวมกันทั้งหมดเลยนะคะ1ถึง12
สามารถเรียนได้
ขวบนะคะ เล่มที่1เอ๊ะ อันนี้เล่มที่ 5 นะคะ ขอโทษนะคะ เล่มที่ 5 นะคะ เล่มที่ 5 นะคะ What time is it ก็คือเวลาตอนนี้เท่าไหร่นะคะ ก็เกี่ยวกับเวลานะคะ เวลา เวลา อันนี้เกี่ยวแบบเพลงนะคะ เพลงนะคะ
Talking English.
นะคะ เกี่ยวกับเวลาต่างๆนะคะ one two three five ดง five day นะคะ five day เกี่ยวกับแบบพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เกี่ยวกับเลขนะจ๊ะนะคะ อันนี้ก็จะมีเพลงนะคะ ทุกเล่มมีเพลงนะคะ
There is.
How are you this morning? เรามาดูกันนะคะ
บอกว่ามีเสียง
How are you this morning? I'm fine, thank you. How are you this morning? I'm fine, thank you. How are you this morning? I'm fine, thank you. Stand up, please sit down, please open your book. How are you this morning? I'm fine, thank you. How are you this morning? I'm fine, thank you. How are you this morning? I'm fine, thank you. Stand up, please sit down, please open your book.
ประมาณนี้นะคะ
Talking English.
นะคะก็เราก็จะมาดู อันนี้เลยนะคะ Fun Game Fun Game นะคะ นี่คือจบไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ใหญ่มากคือแบบ รีวิวจนปวดขาเลย อุ้ยมามีลืมใส่ที่ โห Fun Thinker นะคะ Fun Thinker Fun Thinker นะคะ ก็คือแบบฝึกสมองนะคะ ฝึกสมอง เล่นเกมไปด้วยก็ฝึกสมองไปด้วยนะคะ ก็จะมาเปิดกันเลย นี่นะคะเขาก็จะเป็นแบบใบแบบนี้นะคะ คือเหมือนกระเป๋าเลยนะคะ ข้างอันนี้นะคะก็จะแบบนี้นะคะ อันนี้คือเกี่ยวกับต่างๆนะคะ แบบ level 1 level 2 level 3 นะคะ คือเกี่ยวกับ level เลยนะคะ level 1 นะคะ ก็จะง่ายๆนะคะ อันนี้คือมีอันนี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องเคก็จะมาโชว์ดูวิธีการเล่นนะคะ สีนะคะ สี คือเล่มที่1อยู่ไหนเอ่ยน้องเคค่ะ Thinking skill มันอันนี้คือมันมีแบบ math ด้วยนะคะ ก็คือคณิตนะคะ คณิต English นะคะ ก็มี thinking skill นะคะ ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรเนาะสมองคิดนะคะ คิดคิดคิดนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือ all round fun นะคะ all round fun ก็คือไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือเล่นเกมนะคะ ต่างๆ คือสนุกนะจ๊ะ สนุก สนุกนะคะ อันนี้เรามาเล่นอันนี้กันเลยนะคะ เล่นอันนี้ก่อนนะคะ ก็คือ all round fun นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูแค่ให้ดูนะคะ เห็นใช่ไหมคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้จะเป็นเลขๆเลยนะคะ ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นสีนะคะ นี่นะคะ เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถเอาออกได้นะคะ สามารถเอาออกได้ รวมเลยนะคะ อันนี้คือเรามา เปิด
Dear kids, what are you doing?
อันนี้คือเราต้องปิด เดี๋ยวน้องเค้กปิดให้ดูนะคะ วิธีการปิดยังไงนะคะ ก็ กดแบบซ้ำๆนะคะ ก็คือแบบกดค้างไว้นะคะ ก็จะแบบบอกเองว่าเขาปิดแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
มีเสียงขึ้นเสียงลง
มีเสียงขึ้นเสียงลงด้วยนะคะ นี่คือเสียงขึ้นนะคะ นี่มีเสียงลงนะคะ เบาลงนะคะ ก็ อันนี้คือปิดแล้วนะคะ อันนี้คือใช้งานได้ดนเยอะ <laughs> ใช้งานได้นานมากเลยนะคะ ก็ไม่ต้องชาร์จบ่อยก็ได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเขาจะสาธิตให้ดูเพื่อนๆอาจจะไม่เก็ตเนาะ อันนี้คืออันใหญ่นะคะ อันเล็กนะคะ เราก็จะเห็น อันนี้ใช่ปะ อันนี้คือลูกโป่งใช่ไหมคะ อันนี้คือลูกโป่งเล็กนะคะ เราก็จะเอาสีไปไว้ตรงค่ะ ก็คือประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เราก็ต้องเรียน1ถึง 1ถึง10 16นะคะ เรียงเขานะคะ เรียง1อ๋อเรียงแล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่แบบนี้นะคะ ใส่ตรงช่องด้วยนะคะ ถูกช่องถูกช่องให้ เดี๋ยวน้องเค้กให้ดูนะคะ แป๊บนึงค่ะ ขออภัยขออภัยค่ะ นะคะ ชัดหรือเปล่าคะเห็นเปล่า คือเลิศนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แป๊บนึงมันเสียนิดนึงนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเปิดอันที่หนึ่งมานะคะฟึบประมาณนี้นะคะ อันที่หนึ่งเป็นอะไรเอ่ยนะคะ เป็นอะไรเอ่ย อันนี้คือต้นไม้นะคะ ต้นไม้เห็นเปล่า ต้นไม้นะคะ เราก็จะดู อุ๊ย ไหนต้นไม้เอ่ย ต้นไม้เล็กอยู่ตรงไหน นั่นไง อยู่ตรงนี้เอง นี่นะคะ ต้นไม้เล็กนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยชัดก็หน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็นี่ก็คือ fun game นะคะ ต่อไปนะคะบ้าน อุ๊ย บ้านน่ารักจังเลย บ้านใหญ่มากเลยนะคะ เราก็จะมาดู อุ๊ย บ้านเล็กอยู่ไหนเอ่ย เราก็จะใส่ลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถ อันนี้คือบอลลูนนะคะ บอลลูนนะคะ ก็ลูกโป่งนะคะ ดูลูกโป่งเล็กอยู่ตรงไหนเอ่ย ไว้ตรงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คือ อันนี้สนุกมากเลยนะคะ บอกเลยนะคะ อันนี้คือ อุ๊ย คน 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 อุ๊ย เด็ก คนนะคะ คนใหญ่นะคะ เราก็จะหาเด็กนะคะ นี่คือแบบ อันนี้คือใหญ่ อันนี้คือเล็กนะคะ ก็จะหาตามที่เขาให้มาเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะ แล้วก็ไก่นะคะ ไก่ ไก่ ไก่นะคะ อุ๊ย ไก่ นี่ไง เอ๊ะ นี่ไง น้องเคสลับผิดก็นึกว่าอันนี้คือแบบนกนะคะ อันที่6นะคะ ก็นึกว่า9นะคะ อันที่6นะคะ ก็จะเป็น star นะคะ ก็จะเป็นดาวนะคะ ที่6นี่นะคะ ที่6นี่ ที่6นะคะ ดาวนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ อันที่7นะคะ อะไรเอ่ย อุ้ยหมา หมา หมา นี่นะคะ หมา นี่นะคะ หมา อุ้ย อันนี้เอ่ย อันนี้ต่อไป อันนี้คืออะไรเอ่ย รถนะคะ เราก็จะทำต่อไปเลยนะคะ ก็คืออันนี้คือเด็กเนาะ อันนี้คือบอลนะจ๊ะ คือสนุกมากเลยนะคะ คือเลิศ เป็ดกาบกาบอาบน้ำในคลอง ปลากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา จักรยานนะคะ จักรยานเล็กนะคะ เก้าอี้นะคะ แล้วก็ปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นแบบวิธีการโชว์ว่าเราถูกหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสีนะคะ แล้วก็พลิกด้านนะคะ พลิกด้านนะคะ ห้ามโกงนะคะ ห้ามพลิกมาดูนะคะ โกงนะคะ อันนี้นะคะ ถูกหรือเปล่า ดูกันนะคะ ถูกแล้วนะคะ เลิศมาก โอเคนะคะ เราก็จะไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับ English Test นะคะ โอเค แล้วก็กิฟเลยนะคะ กิฟเลย กิฟเลย แป๊บหนึ่งนะคะ น้องเข็มว้ายตายเร็ว อุ้ยประมาณนี้นะคะ คือคลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะอันนี้คือแบบรีวิวละเอียดยิบเลยนะคะ ยิบเลยนะจ๊ะ คืนนี้นะคะเราก็มาไว้ตรงนี้เลย เราก็จะหา อะไรเอ่ย English ก่อนนะคะ English English นะคะ English ว้าว English นะคะ English English โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมาเปิดกันเลยนะคะ อันนี้นะคะต่อไปนะคะ เราก็จะมาอันนี้นะคะ เรียงใหม่นะคะ เรียงใหม่ก็คือ1ถึง16นะคะ นี่มีทั้งหมด 16 นะคะ เราก็จะเรียง1ถึง16 เลยนะคะ 1 2 3 4 นะคะ 4 5 นะคะ 6 7 นะคะ 8 นะคะ 9 10 นะคะ 10 11 เอ๊ะ12ลืมค่ะลืมเลย13นะคะ14 15 oops oops ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ1ถึง16เอ๊ะ16นะคะ ก็จะมาดูกันเลยนะคะ ข้างหน้าเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการเล่นนะคะ ต่างๆ ข้างหน้าเขาจะแบบบอกละเอียดเลยนะคะ ก็ไม่ต้อง
เล่มหนึ่งก็มีหลา
กังวลเลยนะคะ
ยสไตล์
ค่ะ อันนี้นะคะอันนี้คืออะไรเอออันนี้คือ English หรอ ใช่ปะ หน้านี้ก็แล้วกันนะคะเนี่ยนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะสำหรับเด็ก R นะคะเราก็จะหา R เป็นคู่กันนะคะ คู่กันเราจะหาคู่กันนะคะ ก็เปิดแบบนี้เลยนะคะ ปึ๊บแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ1นะคะ1อะไรเอ่ย C นะคะ C เราจะหา C อุ้ยตรงนี้เอง อุ้ยขอโทษขออภัยค่ะขออภัยค่ะแป๊บนึงนะคะ ฟึบ ฟึบเห็นเปล่าคะ โอเคนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ อันที่สองนะคะ H find H H นะคะ นะคะ M นะคะ find H find M นะคะ P นะคะ P นะคะ Y นะคะ Y นะคะ D นะคะ D เราจะหาคู่เขาเลยนะคะ คือง่ายมากเลยนะคะเกมนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจเลย คือไม่ get เลย ตอนแรกน้องเคก็ไม่ get เลยว่าคืออะไร คือเราดู instruction เขาบอกมาแล้วเราก็เข้าใจเลยนะคะ อธิบายนะคะ ก็ N นะคะ N Q นะคะ R S T B นะคะ โอเคนะคะ ต่อไปแล้วเขาก็คว่ำนะคะ คว่ำเรามาดูกันเออนี่นะคะ นี่คือ คำตอบของเขานะคะ ว่าถูกหรือเปล่า เราก็จะพลิกได้นะคะ พลิกปึ๊บ ดูกันนะคะ นี่นะคะ เห็นเปล่า นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ จบแล้วใช่ไหมมามีจบแล้วนะคะ ก็มันมีอีกหลายแบบเลยนะคะ เอาใหม่นะ ขอไฟ คือคุณผู้ชมคือมันมีอีกหลายแบบเลยนะคะ คือเราก็สามารถแบบดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ เล่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ คือไม่เบื่อเลยนะคะ คือสนุกมากนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ คุ้มเลยนะคะ คุ้มนะคะ
1 ถึง 12 ขวบ
อันนี้คือ1ถึง12นะคะ อายุนะคะ ก็เลิศมากเลยนะคะฝึกสมองเด็กนะคะ คือโอเค น้องเค้กลืมบอกนะคะ เขามี instruction นะคะ วิธีการเล่นนะคะ ใบเล็กๆนะคะ แล้วก็เปิดอ่านได้เลยนะคะ เปิดอ่านนะคะ วิธีการเล่นของเขาต่างๆนะคะ ก็จะบอกมาในนี้ละเอียดเลยนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ คือแบบอุ้ย คือจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ คือก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าใครดูจบตอนนี้คือที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อยากขอบคุณนะคะ ก็ประมาณนี้โอ้มามิส can you take up a little bit ขออภัยนะคะ คือ yes ก็ประมาณนี้อุ้ยมามีว่าเห็นหน้าหนูเลยแป๊บนึง
ถ้าเกิดใครสน
ใครสนใจนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ ราคานะคะ เราปกติราคา 25,000 ประเทศไทยนะคะ แต่เราลดมาถึง 10,000 ประเทศไทยนะคะ 10,000 บาทอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครดูจบคือขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือคลิปนี้ยาวมากนะคะ เพราะเราขายของนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆซื้อกันแล้วกันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูจบตอนนี้นะคะ บ๊ายบาย